ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเรานวาเองวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี 2025 ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับอีเวนท์ที่เรียกว่าปฏิบัติการล่าซิกผู้หลบหนีก็เป็นอีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์ใหม่เลยในช่วงเปิดตัวของ patch Origin นะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวร้านค้ากันว่ายังไงบ้าง แต่เรื่องของเลือกตัวละครแล้วก็ artifact เรายังไม่ลงลึกนะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะพูดคร่าวๆไว้แหละแต่เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกอีกทีเพราะเดี๋ยวมันเยอะนะโอเคแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างอันดับแรกเลยคืออีเวนต์นี้มีอะไรบ้างอันดับแรกเลยก็คือมีเป็นคาวไฟตัวละครนี้ไม่ใช่ตัวละคร limited สามารถสุ่มได้หรือไม่สุ่มก็ได้ แต่ตัวเนี้ย arena เก่งแนะนำให้คนที่เล่น arena Guild War สุ่มเก็บไว้ artifact มาด้วยนะต้องใช้เก่งมากๆ แต่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่เล่น arena Guild War หรือว่าคิดว่ายังไม่อยากได้ก็ข้ามได้ หรือถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นเก่าตัวละครเพียงพอแล้วก็ข้ามได้เช่นกันเหมือนทวยองนะเคยรีวิว showcase ไปแล้วก็ลองไปดูคลิปนั้นได้ ต่อมามีกิจกรรมเช็คอิน 14 วันนี่ก็ไม่มีอะไรมากก็ login ได้อะไรบ้าง ไม่บอกเพราะว่าเรา login ไปแล้วนะแล้วก็จะมีเป็นวู้ตัวสุ่มการ artifact 5 ดาวดีมากๆ แล้วก็ login ทุกวันนะจะได้พลังงานเพิ่ม 80 ต่อวัน แล้วก็จะมีเป็นอันนี้รับพลังงานฟรีทุกวันก็คือ รับเป็น 200 ทุกวันแล้วก็รับเป็น auto ฟรี 10 รอบ ก็คือเอาไป auto การล่านั่นเอง จะไปลง auto ไหนก็ได้หมดเลย แต่เราแนะนำก็อย่าไปลงไวเวิร์นเพราะว่าไวเวิร์นมัน one shot ได้ก็ไม่ต้องอันนี้แล้วแต่ใครก็ได้แหละถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเราบอกเลยว่าไวเวิร์นเอาไปไวเวิร์น one shot ดีกว่า ส่วนให้ไปลงก็ลงพวกไคเดสลงแบนชีลงที่เป็นแมลงหรือว่าดันที่เราลงแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีทีม one shot แล้วลงนานลงอะไรพวกนั้น หรือมันก็ลงดันที่มันเป็น quest orbit ที่มันเป็นการล่าก็เราจะชอบว่ายังไงนะ แล้วก็จะมีเป็นนี่เรื่องของร้านค้าแครอทอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาอธิบายก่อนว่าเป็นยังไงเพราะอีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์ที่ใหญ่มาก ถ้าถามว่าใหญ่ขนาดไหนอีเวนต์เนี้ยเกือบเท่า 6 ปี แต่ก็มีบางส่วนที่ดีกว่าครบรอบ 6 ปีนะแต่มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือ ร้านค้าพวกนี้ผู้เล่นได้ร้านค้าไม่เหมือนกัน ผู้เล่นเก่าเล่นทุกวันจะได้ร้านค้าแบบนี้ ผู้เล่นใหม่ที่สมัครภายในปีนี้จะได้แบบนี้ ผู้เล่นที่เลิกแล้ว 1 เดือนกลับมาเล่นใหม่ในช่วงนี้ก็จะได้รางวัลอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูของรางวัลทุกรางวัลเลย แล้วก็ทำยังไงบ้างอีเวนต์นี้ก็คือจะมีเป็นแครอทไปหาแครอทกับหาแครอททองมาสองอันนี้ได้จากไหนก็คือเรากดตรงนี้มันจะบอกว่าได้จากไหนก็บอกมีโอกาส 3.5%ได้แครอทเมื่อเคลียร์คอนเทนต์นอกจากนี้หากมีพลังงานมากกว่า 10 อัตราจะได้เพิ่มขึ้น 0.35 ต่อพลังงาน อันนี้เรายังไม่ค่อยแน่ใจว่าคือยังไงนะยังงงๆอยู่แต่ถ้าเกิดเอาง่ายๆก็คิดว่าน่าจะหมายถึงว่ายิ่งใช้พลังงานเยอะก็จะยิ่งได้โอกาสเยอะ เช่นรอยร้าวได้พลังงานเยอะสุดละ 40 พลังงาน ก็จะ drop ได้เยอะกว่าอื่น หรือรองลงมาก็จะเป็นพวกที่เป็นการล่า 20 พลังงาน หรือว่าเป็นในเรื่องเสริมก็ 15 20 อะไรพวกนั้นไป เราคิดว่าน่าจะเป็นอะไรแบบนั้นนะแต่นี้เรายังไม่ confirm เหมือนกันแต่คิดว่าคงไม่มีผลมาก เราคิดว่าถ้าเกิดจะเอาจริงๆอะลงคอนเทนต์ที่เราสนใจ เช่น เราอยากทำ quest orbit การล่า หรืออยากได้แร่ไวเวิร์นอยากได้เพชรอยากได้ที่คั่นสัญญา ก็ลงการล่าได้ มีเพเน่แล้ว เราแนะนำว่ารอยร้าวถ้าเกิดไม่มีเพเน่อย่าเพิ่งรีบลงมันโหระหดกันไปนะ ก็สามารถไปลงรอยร้าวได้ก็จะได้อุปกรณ์ดีกว่าการล่า แต่จะไม่มีเพชรไม่มีพวกที่เป็นแบบที่คั่นสัญญา แล้วก็จะมีเป็นคลังอาวุธอุปกรณ์เนี่ยเราคิดว่าไม่ต้องลงข้ามได้นะไม่มี bug อยู่อันหนึ่งคือรองเท้าอันหนึ่งอยู่ทุกคนน่าจะเห็นในกลุ่ม Facebook แล้วอาจจะเป็นแบบว่ารองเท้าที่เป็นเซต speed ออฟหลักเป็น speed ออฟรองเป็น speed ไอ้นั่นอ่ะมันคือรองเท้า bug นะเกมได้พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยน speed ตรงนั้นน่ะเป็นประสิทธิผล และถ้าเกิดว่าใครหารองเท้าอันนั้นอยู่ในช่วงนี้ มันจะเป็นรองเท้าที่จะไม่สามารถตีบวกลง speed ได้ ไม่ว่าจะบวกอะไรก็ตามมันจะบวกลงแค่ 3 ค่าอื่นดังนั้นจะไม่ลง speed ในรองเท้า ดังนั้นก็มันจะเป็น bug อยู่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็อย่าไปลงบทนี้ อันนี้เราแค่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แล้วก็จะมีเป็นที่สถิตทูตก็ฟาร์ม rune นะไม่มีอะไรมาก แล้วก็ผจญภัยผจญภัยเนี่ยว่าจะมีเป็นด่านใหม่ที่เขาฟาร์มกันจะเป็นด่าน episode 5ที่เป็นด่านที่มันเป็นรูปเอลิโกสอันนี้เรายังไม่ลงลึกเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปแยกกันถ้าใครสนใจแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ก็ลงด่านที่สนใจได้เลย ถ้าแนะนำก็ลงง่ายๆก็บทที่ 2 ตอนที่2อะไรเงี้ยนะแล้วก็ในเรื่องเสริมก็มีเป็นเรื่องเสริมข่าวที่เพิ่มมาใหม่แล้วก็เรื่องเสริมที่เป็นรายสัปดาห์นะแล้วก็คือต้องเป็นด่านที่เสียพลังงานที่เป็นแบบว่ามีเลือกระดับความยาก4ระดับอันนั้นถึงจะได้นะแต่ว่าตอนนี้เกมมัน nerf ในเรื่องเสริมให้ไม่ drop สารเร่งจากในนั้นและจะมีแค่จากร้านค้าอย่างเดียวก็อาจจะฟาร์มไม่ค่อยคุ้มแล้วถ้าเกิดว่าฟาร์มของที่สำคัญหมดแล้วก็อาจจะฟาร์มไม่คุ้มแล้วก็ไปฟาร์มผจญภัยแทนอะไรแบบนั้นไปแล้วก็แค่ธรรมดาก็เหมือนกันแต่ว่า drop ได้เยอะกว่านะแล้วก็รายละเอียดอื่นๆก็คือแม้จะไม่ซื้อผลิตภัณฑ์ของสัปดาห์ก่อนก็สามารถแลกได้ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดมันเป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วเราเพิ่งมาเล่นทีหลังเราก็สามารถซื้อร้านค้าของสัปดาห์ที่ 1 ได้ไม่ต้องคิดมากสามารถเก็บไว้ยาวๆเลยก็ได้นะเดี๋ยวเราบอกด้วยว่าควรจะเก็บไว้เก็บอะไรบ้างแล้วก็ในแต่ละสัปดาห์จะมีทั้งสินค้าแบบจำกัดจำนวนและซื้อได้ไม่จำกัดก็คือไหนที่มีเลขก็คือซื้อได้จำกัดไม่มีเลขก็คือซื้อไม่อั้นจนกว่าเงินเราจะถังแตกนะ ขอให้แนะนำให้ซื้อสินค้าที่มีจำนวนจำกัดก่อนอันนี้ก็คือเป็นแค่คำแนะนำเฉยๆก็อาจจะไม่ต้องทำตามก็ได้แต่อันนี้ก็แล้วแต่ชอบว่ายังไงนะแล้วก็ใช้แครอทพิเศษและธรรมดาในการซื้อที่มีจำกัดจำนวนทีหลังก็คือซื้ออันที่มีจำนวนจำกัดก่อนแล้วอันไหนที่แบบ เหลือค่อยไปซื้ออันที่ไม่จำกัดแต่จริงๆเราคิดว่าอันไหนที่ไม่สำคัญหรือไม่ใช้ก็ข้ามไปเลยก็ได้แล้วค่อยไปซื้ออันที่สำคัญก็ได้สินค้าที่ไม่มีการจำกัดจำนวนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละสัปดาห์เรานี้เราคิดว่าหมายถึงว่าสัปดาห์ที่ 1 จะเป็นอีกแบบสัปดาห์ที่ 2 จะเป็นอีกแบบไม่ใช่แบบว่าเปลี่ยนร้านเป็นของในร้านค้านะอะไรแบบนี้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะรีวิวเป็น tier สัปดาห์ของแต่ละ ID ว่ายังไงบ้างแล้วก็ค่อยเป็น tier สัปดาห์แต่ละ ID อะไรอย่างนั้นไปอ่ะเรามาเริ่มที่ ID ของผู้เล่นที่เล่นทุกวันก่อนอันนี้คือ ID แบบว่าเล่นมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยกรุงศรีแตกพ่ายอะไรก็ว่าไปนะโอเคอันดับแรกเลยคืออย่างที่บอกไปว่าเราสามารถดองสัปดาห์แรกได้ดังนั้นไอ้พวกที่มันเป็นไอ้ตัวเลือกตัวละครอย่างเงี้ยเราแนะนำว่าถ้าไม่รีบลงคอนเทนต์อะไรเช่นเราไม่รีบเอาเอวิล่าไปเล่น arena เราไม่รีบเอาเบเกลไปกันคนหลังสุดเราไม่รีบเอาเบลไม้ไป one shot แบนชีถ้าไม่รีบไม่ได้รีบทำคอนเทนต์ขนาดนั้นหรือว่ามีอย่างอื่นที่พอแทนได้อยู่ดังนั้นแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบเลือกเพราะว่าเราจะสามารถเลือกในสัปดาห์ที่ 4 ได้ว่าในระหว่างช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีเป็นแบบสุ่มรายวัน10 รอบได้ตัวคอน5ดาวมาเราจะไม่ต้องเลือกตัวซ้ำเพราะเกมนี้ตัวคอนซ้ำมันแค่บอก status ไม่ได้เปลี่ยน skill เหมือนกับเปลี่ยนความสามารถอะไรเหมือนกับเกมอื่นๆนะแล้วก็จะมีเป็นเรื่องของแบบว่าถ้าเกิดมีเป็นตัว5ดาวแบบผู้เล่นใหม่มีตัว5ดาวอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบก็ได้อาจจะสุ่มแตกได้ตรงนั้นมาก็ไม่ต้องก็ได้หรือแบบทำอีเวนต์ไปอีเวนต์มาแล้วมีเป็นตัวกาชาสุ่มไปสุ่มมาได้มาเฉยจะไม่ต้องเลือกอะไรแบบเนี้ยถ้าไม่รีบก็ เลือกทีหลังได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องเลือกจริงๆถ้าเกิดไม่มีเอบิเกล Guild War วันพรุ่งนี้โดนหัวกิวเตะแน่นอนถ้า Guild War แพ้เราก็แนะนำว่าเลือกมาเลยก็ได้ไม่ว่ากันส่วนถามว่าเลือกอะไรดีเราจะแนะนำเป็นการเลือกที่เป็นสินค้าที่ไม่มีในกาชาในเรื่องเช่นตัวอะไรบ้างเช่นอาราไฟเทเดเบียไฟหงอคงนี่คือ top 3เราที่คิดว่าน่าจะน่าสนใจสำหรับ PE ถ้าเป็น PVP เนี่ยน่าจะ ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษเท่าไหร่ครับตัว PVP เหมือนว่าจะมีในกาชาในเรื่องหมดเลยอันนี้ก็เลือกแต่แล้วแต่ตามสถานการณ์ได้เลยกัน ก็รู้ว่าคอนเทนต์สนใจเรื่องไหนอ่ะเออแล้วก็เดี๋ยวเตรียมไว้หนึ่งอย่างกันว่าอย่าเลือกตัวคอนฟรีมันจะมีตัวคอนฟรีอะไรพวกนั้นด้วย แล้วก็จะมีเป็นเบลไม้เป็นแพ็คที่มันเติมเงินถ้าเกิดว่าใครเติมเงินก็อาจจะไม่ต้องเลือกเบลไนก็ได้นะก็ไปเอาแพ็คเติมเงินอะไรก็ได้เติม 20-30 บาทมันก็ถือว่าได้นะแล้วก็อิสเรียมันแจกฟรีด้วยถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นกลับมาเล่นเหมือนจะได้ด้วยนะแต่ผู้เล่นใหม่ก็ได้เหมือนกันแต่ผู้เล่นเก่าไม่ได้ก็อาจจะเลือกเอาก็ได้แล้วแต่ชอบนะแล้วก็เรื่องของ Artifact เนี่ยอันนี้คือขอบเขตกว้างมาก กว้างจริงๆ อันนี้เราคงสรุปให้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเอาหลักๆ ถ้าถามว่าเราจะเลือกอะไรนะ ถ้าเป็น ID เนี้ยเราว่าจะเลือก Holy Sack มาใช้แต่ถ้าเราเลือกเป็น ID อื่นจะมีประมาณ 4 อย่าง ก็คือมีเป็น Holy Sack ก็คือตายเกิดเอาให้เต็มไอเนี้ยต้องเอาให้เต็มตีจะไม่บึมเอาไปให้พี่มอดเอาไปให้ยุนฮาเงี้ยดีมากๆ หรือจะเป็นแบบเอาไปให้ Warrior ก็คือจะมีเป็น Secret Size หรือว่า Golden Road สองอันนี้คือตามสถานการณ์ตัวเนี้ยเอาไปให้ตัวคอนที่ตีตาม Attack ตัวคอนเนี้ยให้เป็นตีตามเลือดหรือ Defense อะไรแบบนี้ ส่วนอีกใบก็น่าจะเป็นเรื่องของอื่นๆละก็จะมีเป็นแบบเนี้ยมีเป็นใบนี้ให้การคนหลังสุดเล่นเซรินแสงเล่นโทริใบนี้เอลบิกการเคาน์เตอร์รัวๆโอ้มันมีเยอะมากคือมันพูดทั้งวันนะรอคลิปหน้าดีกว่านะแต่อันนี้ก็เลือกตามที่เราขาดว่าเราอยากได้อะไรมาอุดช่องโหว่อะไร แบบอยากได้ฮิวแรงๆ อยากได้ บวก critical ให้ตีแม่นๆ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ชอบละมันขอบเขตมันกว้างมากก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าอะไร อันนี้ก็เลือกตามใจชอบเลยว่าจะลองไว้ก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มเล่นมันมีกาชาฟรีสุ่มเยอะก็เดี๋ยวได้ซ้ำมาจะแย่เอานะพอช่วงใหม่ๆเล่นใหม่ๆเนี่ยคือซ้ำมันไม่แย่หรอกสำหรับ artifact อะแต่ว่า บางทีเอาไว้ให้มันหลากหลายมันน่าจะแบบได้หลายคอนเทนต์ได้มากกว่าโอเคแล้วก็หินรีมานาข้ามสองนี้ไม่เอา แล้วก็จะมีเป็นไอเซตแดงเนี่ยเซตแดงเนี่ยอันเนี้ยเราสำหรับเรานะ มันไม่ค่อยดีเพราะว่าอันดับแรกมันคือเกเวล78 แต่คนอาจจะแบบว่าอู้มันมีความสามารถเพิ่มคือเพิ่ม barrier 3%นะแต่เราคิดว่าไอ้3%เนี้ยคงไม่ดีพอเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เราไม่รู้เป็นคณิตศาสตร์ที่ถูกต้องหรือเปล่านะ แต่เราคิดว่าคณิตเนี้ยมันคิดไม่ถูกแต่มันน่าจะคิดคร่าวๆได้เหมือนกันก็คือ มันบอกว่ามอบ barrier เป็น 12%นี่คือปกติของเซตนี้นะซึ่งถ้าเกิดมันบอกว่าเป็น 12%ของเลือด ถ้ามันเพิ่ม barrier อีก 3%ก็เหมือนกับเพิ่มเลือดให้ฟรี 3%ป่ะ คิดสภาพตีบวกของเราได้เลือดฟรีมา 3%จะดีใจหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าชิ้นเนี้ยมันลงเลือดทั้งหมดเลยโอเค อาจจะคุ้ม แต่ถ้าเกิดมันไม่ลงเลือดเลย แล้วเรามีดาบธรรมดาที่เป็นเซต barrier เหมือนกันแต่ว่าลงเลือด 40%เนี้ยไอ้ดาบ 40%นั้นก็ดีกว่าอยู่แล้วแถมถ้าเกิดมันบวกขึ้น 90 ได้ status มันก็ดีกว่า ดังนั้นเลยคิดว่าไอ้ barrier 3%เนี้ยไม่น่าใช่เรื่องใหญ่ แต่ปัญหาคือพอระบบนี้มันมา คนก็จะเริ่มคิดมากแล้วไอ้ barrier 3%น่ะมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น ถ้ามันมีของเกียร์เวล90 เป็นบวกโจมตีล่ะ ถ้ามันมีเกียร์ speed ที่บวก speed 3% 10%ล่ะทำยังไง แล้วถ้าเกิดเกียร์นั้นมันเป็นชิ้นที่แบบว่ามันต้องไปเติมเงิน 30,000 บาท เป็นยังไง เออ มันก็จะแบบเป็นคนที่panic คนก็จะเริ่มแบบเครียดกัน ก็เลยแบบว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่แย่ๆทั้งนั้นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดถามเราว่าไอ้เซตพวกเนี้ย78 ควรซื้อไหม ไม่ควร พวกเล่นใหม่เราก็ยังไม่ค่อยแนะนำเลย รู้สึกว่ามันไม่คุ้มยกเว้นแต่ว่าจะแบบหาเซต barrier ฉุกเฉิน เพราะว่าอยากใส่เซต barrier ไปเล่นลง arena Guild Wars แล้วแบบไม่รู้จะหาจากไหนก็เราซื้อไปก็ไม่เสียดายมากก็นี่ซื้อก็ได้ไม่ว่า แต่เราคิดว่าไป craft เองเอาเวล90 ดีกว่านะ แล้วก็เรื่องสารเร่งอันนี้อันใหม่เออมันปรับมาเนี่ยเรามีเยอะมากเลยเป็นพันเลยเราคิดว่าเราคงไม่ซื้อเราข้ามไม่หมดเลย เครื่องรางถ้าขาดก็ซื้อไม่ขาดไม่ต้องซื้อนะอันนี้เราขาดเดี๋ยวเราก็คงมาซื้อนะแล้วก็จะมีเป็นอันนี้เด็ดเลยนี่คือกล่องสุ่ม กล่องสุ่มดูชื่อให้ดีก่อนสุ่มผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าผู้เล่นกลับมาเล่นได้ชื่อไม่เหมือนกันดูชื่อให้ดีก่อนสุ่มนี่คือกล่องสุ่มสารเร่งได้สารเร่งเยอะมากอย่าสุ่มอันนี้ขาดทุนไม่เรามีเป็นพัน <laughs> อย่าสุ่มนะแล้วก็จะมีเป็นพลังงานอันนี้ดีเดี๋ยวเราว่าจะมาซื้อพลังงานทีหลังแต่เดี๋ยวค่อยมาสุ่มอีกทีนะแล้วก็จะมีเป็นโสมโสมเนี่ยต้องซื้อตลอดนะซื้อไม่อั้นเลยนะแล้วก็จะมีเป็นผู้เล่นกลับมาเล่นก่อนว่าเป็นไงบ้างนะในส่วนของผู้เล่นกลับมาเล่นนั้นก็มีอะไรบ้างก็คือมีเป็นตั๋วเลือก อันนี้มีเป็นตั๋วเลือกอันนี้เราไม่เล่นเราเพิ่งกลับมาเล่นเมื่อกี้เลยนะตั๋วเลือกเหมือนกับ ID เล่นทุกวันนะแล้วก็มีเป็นตั๋วเลือก artifact เหมือนกันเป๊ะแต่สิ่งที่ต่างคือนี่อันนี้เราหงุดหงิดมากเลยทุกคนน่าจะได้เห็นดราม่าไปแล้วมันบอกว่าในคลิปโปรโมทอ่ะมันบอกว่าได้สูงสุดที่3ใบผู้เล่นเก่าไม่ได้ ก็คือ max 3ใบผู้เล่นกลับมาเล่นได้2ใบผู้เล่นเล่นใหม่ได้3ใบแต่ผู้เล่นเก่าไม่ได้เลยเราคิดว่าอันนี้เกมน่าจะมีปัญหาแล้วไม่รู้ว่าเกมไปทำอะไรมาแต่ถ้าเกิดว่าจริงๆเดี๋ยวเราคิดว่าสักพักเกมอาจจะแบบถ้าเกิดโดนดราม่าเยอะๆเกมน่าจะเพิ่มให้ผู้เล่นเก่าสักใบหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวไม่ confirm แล้วกันว่าจะมีเพิ่มไหมเพราะตอนนี้คนเขาดราม่าเยอะมากบอกว่าในคลิปโปรโมทอ่ะบอกว่ามีเป็นแจกสูงสุดที่3ใบแต่เขาว่าสูงสุด3ใบอ่ะผู้เล่นเก่าคือได้0ใบมันไม่น่าเกลียดไปหน่อยเหรอคือแบบไม่ให้อะไรเนี่ยนะมันจะงกไปไหนอะไรงั้นนะก็เดี๋ยวเราดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีแต่คงต้องทำคลิปใหม่ไหมคงไม่ทำคลิปใหม่ถ้าเกิดว่ามันมีมาเพิ่มก็ซื้อไปแล้วกันเพราะพวกเนี้ยก็คงซื้อคุ้มเพราะว่ามันราคาไม่แพงแล้วก็ได้เป็นตัว5ดาวตัว5ดาวถ้าเกิดได้ซ้ำมาก็อัพแผนได้ก็ยังคุ้มอยู่ถ้ายังไม่ชัวร์ว่าได้ซ้ำจะได้เหรียญไหมแต่ก็คงดีแหละ แต่นี่ก็เอาตัวสุ่มก่อนถ้าเกิดเราแนะนำว่าผู้เล่นเอาตัวสุ่มก่อนแล้วค่อยมาซื้ออันนี้ทีหลังเพราะอันเนี้ยไม่มีโอกาสได้ซ้ำแต่อันเนี้ยเราเลือกไม่ได้ว่ามันได้ซ้ำหรือไม่ซ้ำก็สุ่มอันนี้ก่อนจะได้ตัดโอกาสที่มันเสี่ยงอันนั้นไปที่จะเลือกมาแล้วแบบได้อันนี้ซ้ำมานะแล้วก็เป็นเกียร์ crit damage อัพเต็มอันนี้ดีทุกชิ้นเลยก็เอามาซื้อให้หมดเลยนะดีมากๆ78ข้ามได้โสมซื้ออันนี้ข้ามอันนี้ข้ามแล้วก็สังเกตด้วยราคาจะถูกกว่าที่เป็น ID กับผู้เล่นปกตินะแล้วก็จะมีเป็นสร้อยกาชาซื้อนะสร้อยกาชากาแล็กซี่2อันโอ้โหผู้เล่นเก่าอยู่ไหนไม่เห็นได้เลยซื้อนะอันนี้ผู้เล่นกลับมาเล่นจะใช้เป็นกล่องสารเร่ง กล่องสารเร่งนะอันนี้เหมือนกับ ID ของผู้เล่นปกติดังนั้นไม่ต้องซื้อข้ามได้นะเดี๋ยวเรามาดูผู้เล่นใหม่กันว่าได้อะไรบ้างเต็มเครียดได้เลยนี้ผู้เล่นกลับมาเล่นได้อะไรบ้างก็คืออันดับแรกมีเป็นแพ็กเกจเบลนาไม่ซื้อไม่มีตังค์นะโอเคก็คือจะมีเป็นเรื่องของเลือกตัวละครนี้เหมือนกับ ID ปกติไม่ว่ากันแล้วก็อันนี้มีเป็น2ใบนะมีเป็น2ใบตัวเลือกตัวละคร artifact เหมือนกับ ID กลับมาเล่นแล้วก็ไม่มีเซตที่ damage โอเคแล้วก็จะมีเป็นสารเร่งที่ถูกมากถ้าเกิดว่าใครขาดสารเร่งก็ซื้อได้นะแต่ว่าดูเด็กขนาดสารเร่งเรามีทั้ง200กว่าถ้าเกิดว่ามันเริ่มใกล้หมดหรือว่าอยากซื้อเผื่อไว้ก่อนอยากมีสักพันหนึ่งก็ซื้อได้แล้วว่ามันถูกราคาถูกก็ถือว่าโอเคแหละแต่อันนี้เราแต่ว่ายังไงเพราะถ้าเกิดเพิ่งเริ่มเล่นตัวละครมันต้องปั้นเยอะก็ซื้อไปก่อนก็ได้แหละเดี๋ยวมันก็ขาดในอนาคตแล้วก็อันนี้นี่คือจุดสำคัญเลยนี่คือจุดที่ไม่เหมือนกับผู้เล่นกลับมาเล่นและผู้เล่นปัจจุบันก็คือมันคือกล่องของขวัญนำโชคที่ขั้นพันธสัญญานี่คือสิ่งที่ผู้เล่นกลับมาเล่นและผู้เล่นเก่าไม่มีมันคือกล่องอะไรมันคือกล่องสุ่มที่มีโอกาสได้สร้อยกาชา100กับสร้อยกาชา300ก็คือ20โลกับ60โล ไอเนี่ยเราว่าผู้เล่นใหม่คุ้มมากๆที่จะมาเสี่ยงถ้าเกิดว่าแจ็คพอตได้มาสักแบบ 4-5 รอบเนี้ยการันตีไปอีก 2-3 ตู้เลยอะตู้นี้โกงมากๆเลยแล้วว่าแบบโอ้โหผู้เล่นเก่านี่คือถ้าเกิดว่าเราเหมาอะไรเป็นแบบของหลักไปเรียบร้อยแล้วอะคงมาลงตรงนี้เกือบหมดอะ แต่เดี๋ยวมันจะมีอันนึงที่น่าสนใจเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะโอเคแล้วก็จะมีเป็นสร้อยกระชาซื้อสร้อยธาตุซื้อนะโสมซื้อพูดได้ใหม่ก็ต้องซื้อนะต่อให้โสมมีเป็นพันก็ต้องซื้อโสมโสมเป็นอย่างเดียวในเกมนี้ที่มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนั่นก็ซื้อตลอดโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัปดาห์ที่2เป็นไงบ้างโอเคสัปดาห์ที่2ก็คือเราจะมีเป็น มาแล้วอันนี้จุดเด่นเลยก็คือจะมีเป็นตั๋วสุ่ม5ดาว5แสงฮุกตัวละครในเกมยกเว้นแทอยู่แสงถ้าดวงดีได้ตัวละครเก่งๆก็ดีแต่ห้ามไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็มีเป็นเกียร์เวล85อันนี้ก็แนะนำให้ซื้อนะเราแนะนำให้ซื้อยกเว้นแต่ว่าจะหมดไฟจริงๆก็ไม่ต้องซื้อก็ได้แต่เนี้ยเป็นเซตสำหรับแท้งให้แท้งได้ดีใส่ให้แท้งดีใส่ให้ healer ได้ดีก็แล้วแต่ว่าบวกลงอะไรแต่ก็แนะนำให้ซื้อ78ไม่ซื้อเหมือนเดิมขวดอันนี้ไว้อัพ artifact ซ้ำดีมากๆหายากซื้อแล้วก็จะมีเป็นอันนี้หีบอันนี้ต่อให้เรามีเยอะเดี๋ยวเราก็ซื้ออยู่ดีเพราะว่าอันเนี้ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะมันใช้เยอะกว่าเราตีบวกของบ่อยเครื่องรางแล้วแต่ชอบแต่ว่าไอ้เครื่องรางอันเนี้ยซื้อเครื่องรางที่เป็น artifact หายากกว่าซื้อตลอดนะอันเนี้ยซื้อแต่อันเนี้ยอาจจะไม่ต้องซื้อที่เป็นไม่จำกัดเดี๋ยวมันจะมีแบบไม่จำกัดจำนวนด้วยแต่ว่าไม่ต้องซื้อนั้นก็ได้ซื้อแต่อันนี้ต้องซื้อนะแล้วก็อันนี้เครื่องรางขาดก็ซื้อไม่ขาดก็ไม่เป็นไรแต่เราคงไม่ซื้อเพราะว่าเรามีเป็นแต้มหมัดอยู่ก็อาจจะแบบไปเอาแต้มหมัดไปซื้อก็ได้ให้เราจะเริ่มตีบวกอะไรแบบนั้นแล้วก็นี่เป็น กล่องสุ่มเครื่องรางเครื่องรางไม่เอานะเราว่าไม่คุ้มตัดทิ้งไปแล้วก็เครื่องรางไม่จำกัดอันนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบว่าซื้อพวกนี้หมดแล้วนะแต่เราคิดว่าสองอันนี้ไม่คุ้มข้ามไปดูผู้เล่นกลับมาเล่นบ้างว่ามีอะไรบ้างสำหรับผู้เล่นกลับมาเล่นสัปดาห์ที่2ก็มีเป็นท่าแสงเหมือนกันนะแล้วก็จะมีเป็น ตัวเลือก artifact 5ดาวโอ้2ใบเหรอ อู้2ใบโอเคผู้เล่นกลับมาเล่นได้2ใบแล้วก็จะมีเป็น เซต crit damage ดีๆอันนี้ก็ซื้อนะเซต immune แนะนำให้ซื้ออันนี้สำหรับ healer tank ได้หมดแล้วก็จะมีเป็น หินลีเราแนะนำให้ซื้อนะเราแนะนำให้ซื้อแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบที่สุ่มอ่ะอาจจะไม่ต้องซื้อแต่ถ้าเกิดเนี้ยซื้อไม่ซื้อแล้วแต่การเงินเลยแต่เราคิดว่าไม่ซื้อก็ได้มันสำหรับคนที่ อยากไปแก้มือคือสำหรับเราอ่ะเราไม่ค่อยใช้เพราะว่าเราเป็นคนที่คิดลบสมมติว่าเราตีบวกได้ของเน่าเราใช้หิน reset ได้ของเน่าอีกรอบอ่ะก็เหมือนกับเสียตังค์ฟรีอะไรเงี้ยเราเลยเป็นคนที่ไม่ชอบใช้หินรีแต่ก็ใครแบบว่ารอบนี้เน่าแต่รอบหน้าอาจจะได้ gear score 500ก็ได้ใครจะไปรู้ก็เลยแบบซื้อไปเยอะก็ได้อันนั้นก็แล้วแต่ชอบว่าเป็นคนยังไงก็แล้วแต่การเล่นเลยเพราะว่าสำหรับเราเราไม่ซื้อเราเป็นคนที่แบบว่าเราไม่ไว้ใจต่อโชคชะตาอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็78ข้ามนะอันนี้ซื้อเป็นที่เปลี่ยนอุปกรณ์85เป็น90ดีมากๆนะไอ้สองอันนี้ก็แล้วแต่สภาพแล้วก็เครื่องรางซื้อเครื่องรางมีเท่าไหร่ไม่พอนะใช้เยอะมากแล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่ชอบแล้วก็อันนี้ของผู้เล่นกลับมาเล่นเป็นอันนี้ก็เป็นเครื่องรางเหมือนกันไม่ต้องซื้ออันนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็เหมือนเดิมนะโอเคผู้เล่นใหม่มีอะไรบ้างผู้เล่นใหม่ก็จะมีเป็น ค่าแสงเหมือนกันแล้วก็จะมีเป็นเลือก artifact เหมือนกันแล้วก็มีเป็น crit damage เหมือนกันอ๋อก็คือของสัปดาห์แรกผู้เล่นกลับมาเล่นก็มาย้ายมาอยู่ผู้เล่นใหม่ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยก็ซื้อให้หมดเลย78ไม่ต้องซื้อข้ามอันนี้ก็ซื้อนะอันนี้ซื้อเครื่องรางแล้วแต่สภาพเครื่องราง artifact ซื้อ อันนี้เหมือนกันไหม อันนี้เป็นสารเร่ง โอเคนี่เป็นสารเร่งไม่ซื้อสารเร่งไม่ซื้อโอเคไปดูสัปดาห์ที่3เพื่อความว่องไวสัปดาห์ที่3มีเป็นอะไรบ้างน้ำเชี่ยวดีมากๆเซตนี้บวก damage ลดเลือดตัวเองก็คือสำหรับ gas cannon นะก็คือแบบตีแรงๆแต่ตัวนุ่มนิ่มน่ารักสำหรับวิวมืดอามิกิหรือว่าตัวอื่นๆได้เยอะมากก็ซื้อให้หมดเลยเซต78ไม่ซื้อเหมือนเดิมอันนี้90อันนี้เวล88เราน่าจะซื้อเวล88เนี่ยเหมือนจะใช้บ่อยเพราะว่ามันมีเป็นเกียร์ arena ที่แบบชอบลงเลือดเยอะๆก็คุ้มค่าอยู่แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเราก็มันก็ซื้อไปก่อนแหละก็ซื้อไปแหละแล้วก็โสมซื้อนะ เครื่องรางแล้วแต่ชอบอันนี้อะไร นี่อันนี้ตัว peak เลยสัปดาห์ที่3นี่คือกล่องสุ่มที่เป็นโมลาโกล่ามีโอกาส 1.5% ได้โสม30โสม30เยอะแค่ไหนปั้นตัวละคร5ดาวได้1ตัวมันใช้ประมาณ33แต่ปัดลงให้เป็น30ก็คือปั้นตัวละคร5ดาวได้1ตัวนี่คือกล่องที่เราคิดว่าเราจะ all in ใบไม้ทั้ง ID เราทั้งหมดเพื่อไปลงอะไรสักอย่างเพื่อมาเอาแครอทมาลงอันนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อของที่มันแบบว่าสำคัญหมดแล้วอะเราจะมา all in แครอททองมาลงอันนี้เลยเพราะว่าเนี่ยโสม30ไม่ใช่เรื่องตลกนี่โสม30วัดวาวนะเจอโสม50เข้าไปโอ้โห สัปดาห์ที่3เจอเราแน่นอนเราจะปั้นตัวละครทุกตัวในทั้ง ID เราจะแบบปั้นตัวละครที่มันใช้งานทั้งหมดนะแล้วก็แบบเอาโสมเก็บไว้เผื่ออนาคตสัก100-200อันน่าจะดีนะแต่ก็คือเนี่ยเป็นกล่องที่เราว่าดีมากๆใครแครอทแดงถ้าเกิดแครอททองถ้าเกิดว่าเราไปซื้อแบบสำคัญหมดแล้วเราจะมา all in ตรงนี้นะเผื่อเท่าที่ใครจำได้ที่เมื่อกี้เราพูดไว้ว่ามันจะมีโอกาสแบบว่าเป็น2หน่วยใช่ไหมแครอททองอ่ะมาลงตรงนี้ได้แล้วก็แครอทได้จากไหนแครอทได้จากการใช้พลังงานแล้วก็แครอทส้มเนี่ยเอาไปทำอะไรก็ไปซื้อพลังงานเนี่ยมันจะเกิดการวน loop แล้วก็สามารถซื้อพลังงานได้ไม่อั้น แล้วก็ไปวนเพื่อหาแครอททองแครอทส้มก็มาซื้อพลังงานไปเรื่อยๆแล้วก็ปั๊มหาแครอททองเรื่อยๆเนี่ยเราคิดว่าถ้าเกิดแบบนี้จะได้แครอททองเยอะมากๆแล้วก็จะไปซื้อไอ้กล่องสุ่มไอ้เนี่ยให้หมดมันก็คงจะแบบถ้าเกิดสุ่มไปประมาณพันกล่องหรือว่า 2,000 กล่อง 3,000 กล่องไม่รู้จะได้กี่พันยังไม่ลองคำนวณนะแต่ถ้าเกิดว่าเราลองคิดสภาพแล้วว่าแค่แบบ100-200 กล่องมันก็น่าจะมีโอกาสได้อยู่บ้าง ถ้าเกิดได้แบบโสมสัก30ประมาณสัก 3-4 ตัวเนี่ยก็คือแบบ ID เราก็น่าจะแบบค่อนข้างปั้นตัวละครได้เกือบครบแล้วอะถ้าเกิดปั้นแบบได้เป็นพันนะเราว่าปั้นทั้ง ID สบายเลยดังนั้นก็คิดว่ากล่องเนี้ยเป็นกล่องที่คนน่าจะแบบสุ่มจนเซิร์ฟระเบิดถ้าเกิดว่าวันสัปดาห์ที่3เนี่ยวันพฤหัสเปิดมาแบบ 10 โมงเช้าเนี้ยเซิร์ฟรู้สึกว่ามัน lag ๆเข้าไม่ได้เราคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนเอาแครอทประมาณเป็นหมื่นมาลงไอเนี้ยหมดนะกันนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดสัปดาห์ที่3รู้สึกว่าเซิร์ฟเน่าๆเราว่ามั่นใจว่าเซิร์ฟ lag แน่นอนรอดูได้เลยนะแล้วก็จะมีเป็นเครื่องรางซึ่งเครื่องรางเนี่ยอันนี้แล้วแต่ว่าชอบเลยว่าจะขาดไม่ขาดแต่สำหรับเราเราว่ามันไม่ได้ขาดขนาดนั้นนะถ้าเกิดว่าเอาจริงๆก็สามารถไปเอาเหรียญกิลไปซื้อได้ถ้าเกิดใครได้มานานแล้วนะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นกลับมาเล่นหรือว่าผู้เล่นเก่าเงี้ยมันขาดก็ซื้อได้ไม่ว่ากันแต่เราจะซื้อพลังงานไปเอากล่องโสมดีกว่านะแล้วผู้เล่นกลับมาเล่นเป็นไงบ้างก็ส่วนของผู้เล่นกลับมาเล่นนั้นก็จะมีเป็น ตั๋วเลือก limited สามารถเลือกตัวละคร limited ได้ก็คือจะไม่มีฟานไฟไม่มีเซนาเด็กนะไม่มีฟีด้าไม่มีเอดาก็เลือกเป็นตั้งแต่รีอาร์ตไม้แล้วพวกนั้นไปนี่คือเราทำไกด์เรียบร้อยแล้วไปดูไกด์นั้นดีกว่า artifact ก็เลือกด้วยแล้วก็จะมีเป็นตัวสุ่มตัวละครอีกหนึ่งใบก็ลงไป3ตัวละครแล้วให้ยา ของผู้เล่นเก่ามันอยู่ตรงนี้นี่เองเข้าใจละนะส่วน artifact ด้วยดีมากๆซื้อ2อันนี้ด้วยแล้วก็จะมีเป็นเซต immune ก็ซื้อนะแล้วก็ ขวดนี้ซื้ออันนี้คือซื้อไว้อัพแผนตัวคอนได้1ตัวฟรีๆอันเนี้ย78ไม่ซื้อข้ามอันนี้88ซื้อนะที่จริงหินแปลงเนี่ยแล้วแต่ตัดสินใจว่าซื้อไม่ซื้อแล้วแต่คนแต่เราคงซื้อเก็บไว้แหละนะแต่ก็ใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่ซื้อไปก่อนโสมซื้อนะเครื่องรางแล้วแต่ชอบ อันนี้คืออะไรอันนี้น่าจะเป็นโสมเหมือนกันมั้งโอเคโสมเหมือนกันเซิร์ฟระเบิดแน่นอนนะแล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่ชอบอ่ะเดี๋ยวไปดูกันผู้เล่นใหม่ได้อะไรผู้เล่นใหม่ได้อะไรบ้างก็สัปดาห์ที่3จะได้เป็นตัวเลือก limited เหมือนกันนะแล้วก็ตัวเลือก limited นะก็จะมีเป็น ตัวคอนเหมือนกันโอเค artifact เหมือนกันอันนี้เหมือนกับผู้เล่นกลับมาเล่นนะก็สองอันนี้ก็ซื้อแล้วก็จะมีเป็นอันนี้มีเป็นขวดน้ำยาพุ่งทะยานตอนนี้เราคิดว่าถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่ที่มี quest แบบเนี้ยขวดน้ำยาตอนนี้มันแจกให้เยอะมากเนี่ยในดีเรามี12อันยังไม่รวม stigma กับดอกไม้ที่แจกเป็นแสนอะคือแจกเยอะมากเกิดว่าใครทำ quest คู่มือแห่งออบิทเส้นทางของการสืบทอดอะให้เยอะมาก ถามว่าไม่ต้องซื้อได้ไหมไม่ต้องซื้อก็ได้แต่ดูราคาสิ มันแค่5เองมันถูกมากอะดังนั้นเราคิดว่าเราคงซื้อเก็บไว้ก่อนได้เพราะว่ามันถูกมาก แล้วก็อันนี้โอ้โห ผู้เล่นเก่าร้องโอยเลยนี่คือตั๋วสุ่ม 4-5 ดาวธาตุแสงตั๋วสุ่ม 4-5 ดาวธาตุมืด2ใบเดี๋ยวรวมเป็น1โลมันคือ1โลนะ5อันคือ1โลก็ซื้อนะโหเหลือจะเชื่อเราคิดว่าน่าจะเป็น 4-5 โลนะตอนไม่ confirm เหมือนกันว่ามันเป็น3ดาวหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าใช่3ดาวเพราะกรอบเป็นสีทองถ้ากรอบสีทองมันน่าจะเป็น 4-5 ดาวแต่ก็รอดูอีกว่าได้อะไรนะแล้วก็จะมีเป็นโสม10อันเยอะกว่าผู้เล่นเก่า2เท่านะมีเป็นสร้อยกระชาให้อีกด้วยนะแล้วก็มีเป็นสารเล่นข้าม อันนี้อะไรอันนี้น่าจะเป็นโสมแหละโอเคเป็นโสมมันกับ ID อื่นไม่เป็นไรนะโอเคมาดูสัปดาห์สุดท้ายกันว่ายังไงบ้างสัปดาห์สุดท้ายกันแล้วก็จะมีเป็นสายธาตุมืดนะปิดด้วยธาตุมืดเลยก็คือจะไม่มี collab ใครคือ collab ท่านไอกูโกกูโกโกโก้นะแล้วก็จะมีเป็นจอมไวไลท์ลูอาไม่มีลูอามืดไม่มีฮายองมืดไม่มีเพลามืดนะแต่ตัวอื่นมีหมด มีฮาสตี้อ่ะแล้วก็จะมีเป็นใบเลือก limited โอเคผู้เล่นเก่าจะมีใบเลือก limited อยู่ที่สัปดาห์ที่4สัปดาห์ที่3ยังไม่ได้นะอันนี้ก็ take note ไว้กันถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นกลับมาเล่นหรือว่าผู้เล่นใหม่จะมีใบเลือกสัปดาห์ที่3แต่ผู้เล่นเก่าคือสัปดาห์ที่4ทำไมเป็นอย่างนั้นไม่บอกนะแล้วก็มีเป็นอโนสเลต1อันอันนี้ก็ซื้อดีมากๆอันนี้ใช้เยอะมากต้องซื้อตลอดนะมันมีอะไรเป็นอีเวนต์อะแต่ถ้าเกิดเป็นเงินบาทก็อย่าซื้อนะอันนี้ก็ซื้อนะเราซื้ออันนี้แล้วก็กล่องแดงเนี้ยใช้เยอะมากใช้มีเป็นร้อยก็หมดอะที่เห็นว่าเรามี30กว่าอันเนี่ยตอนแรกมี200 300อันนะแต่เหลือแค่30อันแล้วเพราะเราใช้เพลินเลยดังนั้นอันเนี้ยซื้อตลอดกล่องเนี้ยใช้บ่อยมากนะแล้วก็กล่องฟ้านี่ก็ใช้ตอนแรกมี200เหลือแค่16อันละซื้อ <laughs> อันนี้ซื้อซะมันได้น้อยนะแล้วก็อันนี้อะไรอันนี้เป็นกล่องทำเปล85เราว่าซื้อถ้าเป็นผู้เล่นเก่าแล้วแนะนำให้ซื้อนะแต่ไม่ซื้อก็ได้นะอันนี้เรามีตั้ง75อันแล้วถ้าอยากชอบแบบว่า craft เองเลยมากกว่าก็ดีกว่าเดี๋ยวเราเปิดกล่องนี้ให้ดูก็ได้เรามีกล่องอยู่เราน่าจะกดให้ดูได้ว่ามันคือกล่องยังไงก็คือเรามีเป็นกล่องใช่ไหมเราก็กดคำว่า ช่องเก็บของกดตรงนี้แล้วเราก็เลือกกล่องอัน นี้ ไม่ใช่ 75 อันน่าจะอันนี้อ่ะกล่องอันนี้ก็คือเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเป็นเซตอะไรแบบเลือกดาบ เลือกหมวก เลือกเสื้อ เลือกรองเท้า เราแนะนำว่าถ้าจะเลือก3 อันนี้ ห้ามเลือกรองเท้า เพราะว่าออฟหลักมันสุ่ม ถ้าอยากได้รองเท้า speed มันเลือกไม่ได้ มันจะสุ่มหมดเลย ดังนั้นถ้าเกิดจะหานะ เอาแค่ 3 อันนี้ ซึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้เซต speed เยอะๆ ก็อยากได้ดาบ speed มา speed check ก็เนี่ยกดมาตัวเดียวให้หมดเลยอันเนี้ยแล้วก็แนะนำว่าควรจะซื้อไว้สำหรับคนที่ต้องการหาแบบของที่เป็นแบบเป็นดาบหมวกเสื้อแล้วเป็นเซตอะไรก็ได้เนี่ยโอ้โหเนี่ยอยากได้เซตเดือดดานอยากได้เซตน้ำเชี่ยวเซตบาดแผลเซตจุกอโอ้โหดีหมดเลยก็คือเนี่ยเลือกได้ไม่อั้นเราว่าอันเนี้ยกล่องอันเนี้ยคุ้ม แต่อีกกล่องหนึ่งที่เป็นเครื่องประดับเนี่ยเราจะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าแต่ซื้อได้นะ แต่เราคิดว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่พอเครื่องประดับเนี่ยปั๊บมันเหมือนกับกรณีของรองเท้าเลย มันจะสุ่มออฟหลัก ถ้าสมมติเราอยากได้แหวนที่มันเป็นอันนี้สร้อยคอนี่อยากได้เป็นแบบสร้อยคอที่เป็น crit damage นะต้องใช้สร้อยคอ crit damage แต่สุ่มไปปุ๊บกดไป 500 กล่องได้แค่เลือดโจมตีกับ defense มันไม่ได้ crit damage เลยก็คือเราเสียฟรีสิ่งที่ได้มาอย่างเดียวก็คือเราได้อุปกรณ์มาเพื่อย่อย มันก็อาจจะไม่ค่อยดีมาก แต่ก็ยังดีก็ได้อุปกรณ์ไปย่อยก็เอาไปย่อยแล้วก็ไป craft ที่เป็นเรื่องของ โรงตีเหล็ก แล้วก็ craft เป็นระบบอันนี้ได้ ถ้าเกิดเราย่อยเป็นสกัดนะ มันจะสามารถ craft เป็นแบบเนี่ยช่องนี้ได้ แล้วก็สามารถเนี่ย craft สร้อยคอ crit damage แล้วก็เลือกอุปกรณ์พวกนี้มาเนี่ยก็คือได้เป็นของแดง100%มา ซึ่งเราคิดว่าก็ซื้อไว้ก็ดีแหละ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเปลืองตังค์แล้วอยากเอาแครอทไปแลกพลังงานมากกว่าก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ อันนี้แล้วแต่การตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดไปว่าเป็นกล่องที่เป็นดาบ หมวกเสื้อ เราแนะนำว่าต้องซื้อ อันเนี้ยดีแน่นอนนะโอเคแล้วก็จะมีเป็นกล่องสุ่มอันสุดท้ายคือกล่องสุ่มอะไร กล่องสุ่มหินมานา อันนี้สำหรับผู้เล่น Empire Legend อะเราว่าไอ้พวกคนที่แบบว่าชอบหินมานา reset อย่างเงี้ยจะเป็นคน Empire Legend ส่วนใหญ่นะ แต่สำหรับเราเราว่าไม่คุ้มไปโสมกล่องโสมดีกว่า แต่จริงๆเราคิดว่าคน Empire Legend ถ้าไม่เติมก็คงไม่ชอบกล่องโสมเหมือนกันเราแหละเพราะใครก็ชอบโสมโสมเป็นแร่เดียวที่มันมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ เงินยังพอหาได้ แร่มังกรยังหาได้ แร่กรงเล็บยังหาได้ แต่โสมเนี่ยหาไม่ได้จริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่เติมอ่ะเออ ก็อะไรแบบนี้ แล้วก็มีสารเร่งข้ามเลย ไม่คุ้ม ไปเอาพลังงานแล้วไปลงในเรื่องน่าจะคุ้มกว่านะ เพราะว่ามันจะได้แครอททองด้วย ถ้าจะเอาอย่างนั้นนะ โอเค มาดูไอดีผู้เล่นกลับมาเล่นบ้างว่ามีอะไรบ้าง ผู้เล่นกลับมาเล่นสัปดาห์ที่ 4 ก็จะมีเป็นแสงมืดนะ แล้วก็มีเป็นกล่องเลือกตัวละครอีกใบ ว้าว เลือกได้ 2 ตัวเหรอ โอ้ ผู้เล่นกลับมาเล่นได้ 2 ตัว โอเค ดีมากๆ ดีมากๆ ผู้เล่นเก่าได้แค่ใบเดียวไม่พอ ใบสุ่มก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร แล้วก็ immune ซอยนี้ดี แต่ 78ไม่ต้องซื้อ 78 ไม่เอา หินลีแล้วแต่ชอบ กล่องน้ำยาพุ่งทะยานซื้อนะ อันนี้ก็ซื้อเหมือนกัน แต่อันนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าน้ำยาพุ่งทะยาน แต่สมัยนี้ต้องดูแลว่าขาดได้อะไร แต่ก็ใช้ไปแหละ น้ำยาเนี้ยเราแนะนำว่าให้ใช้กับตัวละครที่เป็น 5 ดาวแท้นะ ถ้าไม่ใช่ 5 ดาวแท้มันจะไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าตัวละคร 4 ดาวหรือ 3 ดาวอ่ะมันปลุกพลังง่าย มันใช้แร่น้อยกว่าตัวละคร 5 ดาว ก็เก็บไว้ให้ตัวละครที่เป็น 6 ดาวแล้วแบบไม่เคยปลุกพลังมาก่อน เช่นแบบว่าถ้าเราสุ่มกาชาได้คาวไฟมาแบบเนี้ย ก็เราก็ทำคาวไฟเวล60แล้วอย่าเพิ่งปลุกพลังเลย พอปลุกพลังพอเวล60เราเรียบร้อยก็ใช้ไอเทมนี้ได้นะ แล้วก็อันนี้ซื้อ อันนี้ก็แล้วแต่ อันนี้ซื้อ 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 อันนี้เราจะชอบ แต่ก็คงซื้อแหละ กล่องสุ่มเป็นอะไรบ้าง น่าจะเป็นกล่องสุ่มหินรีมานาเหมือนกัน โอเค ไม่ซื้อสองนี้ไม่เอานะดูผู้เล่นใหม่บ้าง ผู้เล่นใหม่มีอะไรเด็ดๆบ้างมาดูซิ ผู้เล่นใหม่ก็มีเป็นธาตุมืด แล้วก็ตุ่มกล่องเหมือนกับผู้เล่นกลับมาเล่น มีเป็นเซตเลือดให้ด้วย โอเค อันนี้ไม่ค่อยสวยมากธรรมดา average แต่ก็ดีกับผู้เล่นใหม่ดีผู้เล่นใหม่ซื้อนะผู้เล่นใหม่แล้วว่าเอาไว้ใช้แก้ขัดได้เออดีดีแต่78ไม่ซื้อนะ อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อเฮ้ยมันแจกเยอะกว่าชาวบ้านเขาเลย โอ้โห ราคาโคตรถูก 12 เอง อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อ อันนี้เป็นหินรีมานาใช่ไหม อันนี้เป็น เครื่องราง โอเค ไม่มีหินรีมานาให้ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ไม่มีกล่องหินรีมานา ซึ่งก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะยังไงก็ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่นะ ถ้าไม่ไปกล่องที่ขั้นสัญญาเลยอ่ะ เนี่ยก็ไม่เอากล่องนี้นะ ก็ใช้เป็นกล่องโสม มันใช้แค่ 2 อันนี้แหละ ถ้าเกิดเอาเป็นส่วนใหญ่อะแต่ผู้เล่นใหม่ถ้ารู้สึกว่าโสมยังเยอะอยู่ยังไม่ขาด ก็ไปเอาที่ขั้นดีกว่าสำหรับเราเราว่าถ้าเป็นตัวละครแบบผู้เล่นใหม่มีเป็นที่ขั้นสัญญาสุ่มกาชาได้เยอะๆอาจจะมีความสุขมากกว่า เออเพราะโสมอ่ะมันเป็นอะไรที่ค่อยๆเล่นไปก็ได้ถ้าเกิดว่าผู้เล่นใหม่มันยังไม่ปั้นตัวละครเยอะอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ถ้าเกิดว่าอยากไป arena Guild Wars ตัวละครแบบมีตัวละครในหัวเยอะก็ จัดอันนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่การตัดสินใจนะว่าจะซื้อไหน แต่ถ้าเป็น ID ใหม่เราคงเอาเป็นโสมมากกว่า เพราะว่าเรามีเป็นเรื่องของ ที่ขั้นสัญญาเยอะแล้วอ่ะเนี่ยสร้อยกาชาตอนนี้เรามี 700 ก็คือเนี่ยที่สร้อยกาชาเรามี 700 จากการทำแค่ quest อย่างเดียว แล้วก็ยังมีเป็นแบบเพชร14,000ก็คือเรามี 2 การันตีตอนเนี้ยเราเลยอาจจะไม่ต้องเอาสุ่มกล่องนี้ก็ได้ อาจจะไปกล่องโสมดีกว่า เพราะโสมเรารู้ว่าโสมมีเป็นพันก็ไม่เพียงพออะไรเงี้ย แต่จะแบบลองดูกับว่าเราฟาร์มได้แค่ไหน เพราะตอนนี้ยังไม่ชัวร์เลยว่าเราจะฟาร์มได้ขนาดไหน แต่ตอนนี้มีใบไม้ประมาณ 300 ใบก็น่าจะไหวอยู่ แล้วก็มีเป็นอันนี้ซื้อ อันนี้เครื่องรางซื้อแค่นี้ พวกนี้เราคงไม่ซื้อ แต่ต้องดูก่อนว่าขาดเยอะไหม เรายังไม่ชัวร์แต้มหมัดเรายังเพียงพอต่อการใช้ชีวิตยัง แล้วก็สองอันนี้ก็ซื้อนะ แล้วก็โอเคเครื่องรางครบ โอเค หมดเรียบร้อยแล้วกับการรีวิวร้านค้า ก็ถามว่าเราจะฟาร์มยังไงบ้าง ถ้าเป็น ID หลักเราก็ฟาร์ม Wyvern หรือ Banshee one shot ไวๆ หรือรอยร้าวถ้าเกิดว่ามี quest ที่เป็นรอยร้าว100รอบ150รอบมันคือ 50 กับ 100 รอบ ถ้าทำมันนั้นเสร็จแล้วเราก็คงจะกลับไป Wyvern เพราะเราเป็นคนที่ไม่ชอบฟาร์มอุปกรณ์ เราชอบฟาร์มที่เป็นแบบว่า พวกเป็นที่ขั้นสัญญาอะไรเงี้ยมากกว่า เพราะเราชอบสุ่มกาชามากกว่า เราไม่ได้เล่นเกมนี้เพื่อแบบว่าไปไต่ rank สูงๆอ่ะ เราเล่นเกมนี้เพื่อแบบชอบสะสมตัวละครแล้วก็ชอบปั้นตัวละครชอบแบบเห็น ID เติบโตมากกว่านะ ส่วน ID กลับมาเล่นก็คงเลิกเล่นไปเพราะนั่นเป็น ID แค่ showcase ของเรา ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าเกิดเราพูดไปก็คงจะฟาร์มเหมือนกับ ID หลักอะไรแหละ เออก็จะมีเป็น ID ใหม่คงจะฟาร์มอะไรบ้าง ID ใหม่อาจจะยังไม่เหมือนกับ ID ของที่เป็น ID เก่า เพราะว่าเรายังมีเป็นสิ่งที่ต้องทำเยอะ เช่นอะไรบ้าง ตอนนี้เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็น quest ที่เป็นคุณสมบัติพิเศษก่อน ก็คือเนี่ยเราก็ทำ quest ที่เป็นพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน อันนี้ก็ arena ก็ช่างมันก่อน แต่ถ้าเกิดเป็นที่ฟาร์มก็เนี่ยเราก็ไปฟาร์มด่านกดขึ้นที่มันขึ้นด่านไหนก็ฟาร์มด่านนั้น ซึ่งอันนี้แบบใหม่รู้สึกว่าฟาร์มยากขึ้นเยอะ เพราะมันบังคับว่าตีบอส ก็ต้องเอาเป็นทีมตัวหลักๆโหดๆไป 3 ตัว แล้วก็ตัวเวลที่เป็นแบบตาม quest 1ตัว เพราะว่า quest นี้เป็น quest ของเกณฑ์ ก็ต้องเอาเกณฑ์ไปเล่นอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ไปที่เหลือก็เป็นตัวแบกอะไรเงี้ย เราทีมเราก็ประมาณนี้นะ แล้วเกณฑ์ก็ไปทำให้ผ่าน quest ก็พอ แล้วก็จะมีเป็นถ้าเกิดว่า quest ที่เป็นเกณฑ์ฮีโร่หมดแล้ว ก็อาจจะไปฟาร์มที่เป็นในเรื่องเสริมนะอดีตหลักก็อาจจะฟาร์มเรื่องเสริมถ้าฟาร์มเสร็จแล้ว แต่ของเราฟาร์มหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ฟาร์มต่อ ก็เนี่ยไปฟาร์มคราวนี้ แล้วก็ฟาร์มอันนี้ด้วย ฟาร์มคือฟาร์มแค่ไหนก็ฟาร์มแค่แบบว่าซื้อของเท่าที่จำเป็น เราไม่เอาสอนนี้เพราะว่าเรามีกล่องเยอะแล้ว เราเลยคิดว่าไม่ต้อง rune เดี๋ยวค่อยไปฟาร์ม rune แยกเอาก็ได้นะ ถ้าขาด rune เดี๋ยวค่อยไปฟาร์ม rune เอาดีกว่านะ ไม่ต้องมาฟาร์มในนี้ ส่วนกล่องของขวัญเนี่ยเราจะชอบเลยว่าจะเอาหรือไม่เอา ถ้าเกิดใครอยาก friendship 10ก็ไวๆก็เอา แต่ถ้าไม่เอาก็ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะส่วนของคาไฟก็ซื้อแบบนี้เหมือนกันนะโอเคแล้วถ้าเกิดว่าพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปฟาร์มที่เป็นไม่ Banshee one shot โดยใช้เบลไม้ก็ใช้เป็น Wyvern one shot ที่เป็นทีมแองมืดคาริซ่าทีเอเรียแสงไม่ใช้เบลน้ำนะเบลน้ำเราไม่ใช้ถ้าเป็นทีม one shot แล้วว่าทีมคาริซ่าดูเท่กว่านะโอเคก็ประมาณนี้กับการอีเวนต์ใหม่นะก็ขอให้ทุกคนฟาร์มให้สนุกแล้วก็กดใบไม้กันยับยับแล้วก็เราแนะนำอีกอย่างถ้าเกิดว่าใครไม่รีบฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยยังไม่รีบหาของรางวัลอะไรรอดูวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก่อนเพราะว่าเกม Epic Seven เนี่ยมันคูณ2อีเวนต์มาประมาณเดือนกว่าแล้ว เผื่อว่าสัปดาห์นี้อาจจะคูณอีกรอบก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีคูณไหมก็อาจจะรอกดใบไม้ตอนมันคูณก็ได้แต่เกิดว่าใครรีบอยากได้ทรัพยากรหรือว่าอยากทำ quest อะไรให้เสร็จก็รีบทำ quest ให้เรียบร้อยตอนนี้ ID ใหม่ของเราก็ทำ quest หมดแล้วเนี่ย ID ใหม่ของเราเหลือเป็นอันสุดท้ายละเนี่ยก็เหลือเป็น quest special อากี้นะแล้วก็จะเป็น quest ที่เป็นอันสุดท้ายซึ่งมันให้ลง Abyss 110แล้วก็ช่างมันเลย <laughs> รอเทเลย Abyss 110ให้ผู้เล่นใหม่ไปลงให้อย่าลงได้ไหมลงได้แหละแต่เราคงจะลงเป็นวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยแหละคงไม่ลงตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเอาไปว่าขอบคุณทุกคนครับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราไปละ